สายต่อไปนะคะ คุณพันนิพาจากจังหวัดตรังสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณพันนิพาคะวันนี้มีเรื่องอะไรคะขอไฟฟ้าเหรอคะ
เดี๋ยวนะน้องฝนนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่าเรื่องคุณพันนิพาก่อนนะ
ค่ะ
ผมนี่แกล้งลืมคุณพันนิพาไปเลยแกล้งลืมเลยอ่ะ
<laughs> ทำไมแกล้งลืมล่ะคะ
เพราะว่าคุณพันนิพาจำได้ไหมคนติดต่อเรามาเมื่อปีไหนต้องถามอย่างเงี้ย
โอ้โห
ฮะ
แล้ว
ปีหกสามใช่ไหมหกสามใช่ไหม
ปีนี้ปีหกห้านะ
หกสามไหม
รู้สึกใช่อะไร
เออพูดดังนิดหนึ่งพูดดังนิดหนึ่ง
เกือบจะลืม
ผมเท้าความก่อนเท้าความก่อน คุณพันนิพาอยู่หมู่ที่เท่าไหร่
หมู่ห้าค่ะ
ตำบล
ตำบลช่องอำเภอนาโยงค่ะ
ตำบลช่องอำเภอนาโยงจังหวัดตรังนะอยู่ในเขตป่าสงวน
ค่ะ ค่ะ อยู่เขตป่าสงวนแห่งชาติค่ะ
เออก็เรียกป่าเลยนะตรงนั้น
อ่า ป่าสงวนแห่งชาติค่ะ
ป่าชื่อชื่อป่าอะไร
อ่า
มีชื่อไหม
ไม่ได้มีชื่อป่าค่ะ
อ่าป่าอยู่ป่าสงวนนะอ่าทีนี้
ว่า ที่นี่ก็เรียกว่าบ้านห้วยว่าวค่ะ
ทีนี้อยู่กันกี่ ห้วยว่าวอยู่กันกี่ครอบครัว
บ้านห้วยว่าว
อยู่กันอ่าสิบกว่าหลังคาค่ะ
เอาเอาให้ครบตรงๆนะ
สิบสิบสี่หลังค่ะ
สิบสี่หลังคาเรือนนะ
ค่ะ
คือทั้งหมดนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ต้องการใช้ไฟฟ้าทุกวันนี้ มีไฟฟ้าใช้ไหม
ก็มีไฟไฟสำรองไฟไฟไฟเกษตรนะคะ
ไฟเกษตรขอใช้ไฟเพื่อการเกษตรมาใช้อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ่อแล้วมันไฟเกษตรกับไฟที่บ้านทั่วไปที่มันต่างกันยังไงครับ หืม คุณพันนิพา
คุณพนิพายังอยู่ไหมคะ
เงียบเสียแล้วครับ
คุณพนิพาคะ
คุณพันนิพา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอออย่าเงียบตา
อยู่ค่ะ โทรศัพท์มันไม่ค่อยดัง
อืมเขย่าเขย่าเข้าไปหน่อย เอาแมงสาบออกซะก่อนนะในโทรศัพท์นะมีไหม
ฮัลโหล
คุณพันนิพา
ไม่ได้ยินแกแทบไม่ได้ยินนะ
<laughs> คุณพันนิพา
ค่ะ ค่ะ ได้ยินค่ะ
โอเคสิบสี่หลังแล้วไฟเกษตรกับไฟทั่วไปไฟบ้านทั่วไปมันต่างกันยังไงครับ
ต่างกันค่ะ
ที่
ไฟเกษตรอ่าจะจะใช้ เสียค่ะ ไฟค่าไฟแพงกว่าค่ะ
ยูนิตเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ที่หนูใช้อยู่มัน พ่วงไปใช้อยู่สองหลัง เดือนหนึ่งพันพันห้าสองหลัง
ยูยูนิตเท่าไหร่
อะไรนะคะ
ยูนิตเท่าไหร่ครับหน่วยละเท่าไหร่ครับ
ก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ต้องดูในบิล
ไม่รู้แต่พันห้าพันห้านี้จ่ายให้ใครครับให้เพื่อนบ้านหรือจ่ายให้กับการไฟฟ้า
จ่ายการไฟฟ้าค่ะ
โอเคแปลว่าแพงมากใช้อยู่กี่ดวงเนี่ยใช้ทำอะไรบ้างพันห้าเนี่ยต่อเดือนเนี่ย
อืม ค่ะ โอ้
ก็ใช้ทุกอย่างค่ะ ใช้ตามก็
ใช้ทุกอย่างในบ้าน
มีตู้เย็นหม้อหุงข้าวเครื่องซักผ้ามีทุกอย่างอะค่ะ
ก็พอสมควรแก่เหตุแต่ว่าก็จะแพงแพงใช่เพราะว่าไฟ
แต่ต้องต้องเสียค่าไฟแพงค่ะ
อืม
บ้านทั่วไปก็สี่บาทกว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไฟเกษตร
มัน
ถ้าเป็น
จริงๆไฟ
แพงกว่ากี่
หม้อ
เกษตร
เท่า
ปกติ
จริงๆแหมคุณพันนิพาคุณก็ไม่คุณจริงๆคุณต้องกลับไปถามให้รู้นะว่าหน่วยเท่าไหร่เนี่ยที่คุณถามอยู่เนี่ย คุณต้องรู้นะคุณต้องรู้นะ
ไม่ไม่ค่อยได้สังเกตในบิน
เออต้องรู้เลยผมจะได้เอาละครับไปคุยคุณสุพัฒน์จิต
อืม จิตราวุธจิตราวุธค่ะ
จิตราวุธนะครับผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับคุณสุพัฒน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุพัฒน์คะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่สุพัฒน์อยู่ไฟฟ้า ภูมิภาคจังหวัดตรังหรือเปล่าครับพี่
เอ่อสาขาย่อยอำเภอนาโยงนะครับ
สาขาย่อยนาโยงนะครับพี่ผมถามความรู้นิดหนึ่งพี่ตอนนี้พี่พันนิพาเนี่ยพี่ก็ทราบเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับไอ้ไฟไฟถ้าใช้ไฟเกษตรนี่มันค่าไฟมันหน่วยเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ ค่าไฟเกษตรก็คิดปกตินะครับ
หน่วยเท่าไหร่ครับยูนิตละเท่าไหร่
คิดเหมือนบ้าน
คิดเท่ากับบ้านเหรอ
ก็ก็ขึ้นอยู่ อ่า ถูกต้องครับ คิดไปเดียวบ้านอยู่อาศัยนะครับ
อ๋อถึงว่าถึงผมถึงว่าสิ เพราะผู้ใช้ไฟไม่รู้ว่าราคาไฟเกษตรกับไฟบ้านคิดว่าไฟเกษตรแพงกว่าซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ถ้าไฟเกษตรช่วยเกษตรแล้วไปแพงกว่าบ้านเนี่ยคนโวยตายเลยโอเค
ค่ะ
ทีนี้ ของคุณพนิพานี่ขอใช้ไฟขอมานานนะครับตอนนี้พี่สุพัฒน์ครับมันไปถึงไหนแล้วครับเรื่องตอนนี้ครับ
ของพิกัดไหนนะครับ
อยู่ตำบลช่องครับ
หมู่ที่ครับ
ห้วยว่าวห้วยว่าวหมู่ห้า อำเภอนายง
อ่า โอเคบ้านไว้ว่าหมู่ห้าความคืบหน้า
ครับ
ของของระบบไฟฟ้าถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับว่าที่เขาขอไปเพื่อเดินไฟฟ้าในหมู่บ้านทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยนะครับร้องมาเฉพาะที่ผ่าน NBT นี่สองปีแล้วครับเนี่ยสองปีแล้วครับ
ครับครับครับ
เออติดอยู่ตรงไหนอะครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีหกสองนะครับปีหกสอง
ครับ
ก็ทางท้องถิ่นได้ แจ้งเข้ามาเพื่อขอใช้ไฟสำหรับครัวเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ
ครับ
อันนี้การไฟฟ้าเนี่ยก็ พร้อมดำเนินการนะครับเข้าลงพื้นที่เพื่อทำการสำรวจแล้วก็ ออกแบบพร้อมประมาณการค่าใช้จ่ายมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
แต่แต่ด้วยพื้นที่ก็ต้องถือตามพรบนะครับในการขออนุญาตใช้พื้นที่ซึ่งเป็นเขตสงวนอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ
เราก็ได้ จัดทำหนังสือเอกสารส่งไปยังหน่วยงานที่เป็นเจ้าของพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
คราวนี้คราวนี้การลงสำรวจพื้นที่ก็ มี ทางเจ้าหน้าที่ของภาครัฐก็ลงมาดูพื้นที่พร้อมกับเราไป ประมาณสองครั้งนะครับ
ครับ
แต่ด้วยการขอเอกสารประกอบเพิ่มเติมจาก เจ้าของพื้นที่เราก็ ดำเนินการส่งให้ตาม ที่ร้องขอทุกกระบวนการนะครับ เดี๋ยวนี้ ระยะสุดท้ายสุดท้ายที่ทราบข้อมูลตอนนี้ก็คือ เจ้าของพื้นที่เนี่ยให้เราตอบกลับไปว่า เราจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างจากพื้นที่นะครับเรื่องของ การขายไฟ หน่วยที่ใช้นะครับ แต่แต่โดยโดยผู้บริหารระดับสูงของการไฟฟ้าส่วนภาคนี่ก็ได้ ตอบชี้แจงไปเรียบร้อยนะครับว่า ตรง การดำเนินการส่วนนี้ การไฟฟ้าส่วนภาคไม่ได้หวังผลกำไรที่จะได้จาก การ ขายไฟณจุดนั้นนะครับแต่เป้าหมายก็คือต้องการให้
ครับ
ครัวเรือนนี่ได้มีไฟฟ้าใช้ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกพื้นที่ที่เรารับผิดชอบอยู่นะครับ
ครับ
ครับนี่คือคือคือที่รับระยะสุดท้ายนะครับแต่ว่าถามว่าไฟฟ้าพร้อมไหมก็คือ พร้อมค่าใช้จ่ายในการสำรวจออกแบบเรานี่มีงบประมาณรออยู่แล้วแต่เพียงแต่ ต้องต้องรอการขออนุญาตให้ใช้พื้นที่ในพิกัดนั้นนะครับ
ใครอะครับที่จะต้องอนุญาตคนสุดท้ายอะครับ
หมายถึงว่า ข้อความที่บอกว่าที่ไฟฟ้าตอบไปใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ก็โดยผู้บริหารสูงก็คือท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองเลยนะครับท่านก็ตอบไปว่าการรับ การจะหวังผลได้รับผลประโยชน์จาก การขายไฟตรงนั้นไฟฟ้าไม่ได้มีเป้าหมายตรงนั้นแต่เป้าหมายหลักก็คือ
เข้าใจเข้าเข้าใจพี่สุพัฒน์เข้าใจครับพี่เข้าใจหมายความว่าในตอนนี้กระบวนการในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ชาวบ้านไปร้องขอเนี่ยนะครับอันนี้จบแล้วใช่ไหมแล้วก็ถามคำถามไปยังไปยังไหนไปยังกรมป่าไม้เหรอครับ
ครับ ก็เป็นของ อุทยานนะครับตรงนั้นพื้นที่เป็นเขตอุทยาน
อุทยานอุทยานอุทยานยังไม่อนุญาตเหรอครับ
ก็ก็ยังไม่ได้รับอนุญาตเข้ามาในการที่จะไปดำเนินการก่อสร้างนะครับตรงนี้นะครับ
พี่มันสามปีนี่นี่มันปีหกห้าแล้วนะพี่นะมันเข้าสู่ปีที่สามแล้วนะผมนี่ผมตอนเนี้ยผมเนี่ยผมรับแจ้งเรื่องนี้จากชาวบ้านเนี่ยผมอายแล้วนะพี่นะเรื่องนี้จึงผมพูดกับพี่สุพัฒน์ตรงๆนะว่าผมนี่อายชาวบ้านแล้วนะว่ากลไกของรัฐมันเกิดอะไรขึ้นเขาขอใช้ไฟหนึ่งท้องถิ่นเขาก็ให้งบการ
ครับ
ค่ะ
ไฟฟ้าของพี่ก็สนับสนุนทุกอย่างช่วยชาวบ้านทั้งหมดก็อยู่กระบวนการว่าขออนุญาตใช้ปักเสาไฟเดินเข้าไปในพื้นที่ซึ่งเป็นเขต เขตป่านะครับก็ส่งเรื่องไป
ครับ
อืม
ครับ
เราอันนี้พี่นะผมบอกตรงนะพอเรารู้ปัญหานี้ชาวบ้านเราคุยกับท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ครับ
ท่านขจัดภัย
ครับ
อืม
ครับ
ท่านปลัดกระทรวงทรัพย์
ค่ะ
แล้วก็ผมก็คุยกับท่านผู้อำนวยการรองตอนนี้ท่านมาเป็นรองปลัดแล้วตั้งแต่ท่านเป็นผู้ตรวจยันท่านเป็นรองปลัดนะท่านจงคล้ายนะครับท่านครับเรื่องนี้ชาวบ้านร้องขอมาช่วยเหนียวได้ไหม
ครับ ครับครับ
แล้วสุดท้ายก็คือตอนนี้ไฟฟ้ารอว่า เมื่อไหร่ที่เจ้าของพื้นที่อนุญาตเราก็เข้าทำได้เลยเพราะงบทุกอย่างร้อมพอรออยู่แล้วถูกไหมครับพี่ครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เรือแต่เหลือแต่เจ้าของป่าใช่ไหมครับพี่ครับ
ถูกต้องครับเราพร้อมที่จะลงพื้นที่ตลอดเวลานะครับตอนนี้
อืม
ผมจะต้องไปตามใครพี่สุพัฒน์บอกให้ผมตามหน่อยครับว่าพี่บอกคุณช่วยไปตามเจ้านี้หน่อยผมจะได้ตามให้ครับพี่ไปต้องไปหาใครอีกคนหนึ่งครับเพื่อจะได้ทราบว่าตกลงเขาอนุมัติหรือยัง
ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าส่งเรื่องไปกรมกรมอุทยานอย่างเนี้ยส่งไป
ส่งไปกรมอุทยานใช่ไหมครับ
ไปหมดแล้ว ครับครับ
ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราส่งไปที่กรมอุทยานแห่งชาติใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็ส่งไปหลายหลายหน่วยงานนะครับสบคอะไรต่างๆต่างๆนะครับที่ที่ ก็อยากจะรู้ว่าพื้นที่ของใครแต่ว่าเราก็รู้รู้แล้วว่าเป็นพื้นที่ของใครแล้วก็ได้ทำไปตามสิ่งที่เขาร้องขอในการขออนุญาตทุกกระบวนการนะครับ
อืมอืม ซึ่งไม่มีนี่รอมาสองปีสามปีหกสองหกสาม
วันปีนี้หก
หกสี่
ครับ
ห้า
หกห้า
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องไปหกหกหกเจ็ดหกแปดเราก็ยังไม่รู้เลยอยู่ๆเดี๋ยวพี่เกิดแล้วงบของไฟฟ้าจะถูกตัดไปไหมพี่เนี่ยเพราะมันยังไม่ได้มาได้ทีหรือยังไงครับมีโอกาสถูกตัดไปไหม
ก็ก็อย่างนี้นะครับในการสำรวจออกแบบประมาณการเนี่ยเราก็ต้องอาศัยอ้างอิงกับราคาท้อง ทั่วไปนะครับราคาท้องตลาดขึ้นลงแต่แต่ แต่เมื่อเมื่องานโครงการที่เราสำรวจประมาณการแล้วเนี่ย ต้องเปลี่ยนแปลงเราก็สำรวจใหม่ประมาณการใหม่ได้ตลอด เวลาที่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 จะพร้อมให้เราลงดำเนินการได้นะครับ
อืม คุณพันนิพาครับ
ค่ะค่ะ ฟังอยู่ค่ะ
ในเตินเตินว่าพลือนี่เตินฟังแล้วเตินรู้สึกผันพลือมั่งอะด่าผมได้นะผมให้คุณได้เจ้าบ้านทั้งสิบสี่หลังคาเรือนน่ะ
อืม
ด่าได้เลยด่าผมได้เลยไม่รู้ปลาพลือแล้ว
อันเล่นบัตรจี้แล้วนี่อ่ะไม่ไม่ใช่โตโตแล้วกันบัตรจี้กันว่าไม่รู้ได้โตเดยแล้ว
อืม
ซึ่งงานแล้วว่าอยากอีโรว่าหน่วยงานไหนที่ที่ว่าจ้ามาที่ว่าอีเส้นอนุมันไอ้ได้ที่ว่ามาตั้มไกวกว่าตรงนี้เป็นหน่วยงานไหนนี่
อืม ตอนนี้ที่ใช้ไฟเกษตรอยู่เนี่ยใช้อยู่กี่หลังอะทั้งสิบสี่หลังหรือเฉพาะคุณพันนิพา
อ่าเป็นหม้อกาเซ่แต่ว่าใจที่นี้นะเป็นมีอยู่สามหม้อสามหน่วยแล้วก็อ่าของใจกันอยู่ค่ะไล่ลัง
อืม พวกใช้กันอยู่นะเขาก็อยากได้ไฟฟ้าไปใช้เพราะยังไงชาวบ้านก็ไม่มีวันจะต้องถูกไล่ออกจากป่าเดี๋ยวนี้เขาให้อยู่กับป่าอยู่ในพื้นที่และที่ที่เราอยู่เนี่ยตอนนี้ทางป่าไม้เขามาทำพิกัดวัดแปลงให้ไหม
วัดค่ะวัดค่ะ
ทำให้หมดแล้วใช่ไหม
มาหมดแล้วค่ะ
คนที่มาวัดนี่คือกรมอุทยานหรือเปล่าครับ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ว่ารับผิดชอบอยู่ที่ในตู้นี้ค่ะเข้ามาวัดอ้าย
รู้ไหมรู้รู้ไหมว่าเป็นกรมอุทยานไหม
ก็ ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าว่าว่าหน่วยไหนแต่
ช่วยดูให้ผมหน่อยช่วยดูให้ผมหน่อยไหมเอกสารนะพอมีนะช่วยดูให้ผมดูและทักผมมาทาง Facebook นะทักให้ผมมาให้รู้ว่ากรมอุทยานหรือกรมป่าไม้เพราะมันเป็นสองกรมเนี่ยคนดูแลป่ามันก็หลายเจ้าภาพ
ไม่มีอุทยานเลย
มันมีอยู่ที่ที่ที่
นะ พี่สุพัฒน์กรมอุทยานหรือกรมป่าไม้พี่
เป็นอุทยานนะครับตรงนั้นเป็นอุทยานนะครับ
กรมอุทยานอ่าผมจะได้ตามถูกถูกจุดถ้าอย่างนั้นนะเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าตามกฎหมายกรมอุทยานฉบับใหม่ฉบับแก้ไขเนี่ยนะครับก็คือเขาก็ไม่ไล่คนออกจากป่า
ค่ะ
เขาจะจัดสรรให้อยู่แต่อยู่ในพื้นที่ที่กำหนดนะจะต้องทำตามที่กำหนดจะไม่ได้เอกสารสิทธิ์นะแต่ให้ทำมาหากิน
อืม ค่ะ
คนหนึ่งไม่เกินกี่ไร่อย่างเนี้ย นะครับ ใช่ซึ่งรอออกกฤษฎีกาประกาศนะครับตอนนี้ไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยนะเออเพราะฉะนั้นถ้าในเมื่อคุณให้เขาอยู่แล้วคนมันต้องมีไฟมีไฟก็ต้องใช้ไฟอ่าไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาก็อนุมัตินี่ต้องขอบคุณมางบยังอยู่นะ
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของที่คนดำเนินการยังไม่อนุมัติลงมาให้ทางไฟฟ้าดำเนินการนะถ้าทันทีที่อุทยานอนุญาตให้เข้าไปปักเสาไฟได้ ไฟฟ้าเราทำได้ทันทีใช่ไหมครับพี่ครับ
ครับครับถูกต้องครับถูกต้อง
อืม ขอบพระคุณพี่สุพัฒน์มากเลยครับพี่อยู่นาโยงก็ชาวบ้านยังมีแบบนี้อีกหลายป่าไหมครับพี่
ก็น่าจะเป็น พื้นที่ตรงหมู่ห้าขาช่องนี่แหละครับ
คนที่มาวัดโบป่าไม้
นะอืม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 ได้ก็ได้ครับพี่ได้ครับผมเดี๋ยวก็ไปหาเจ้าภาพต่อนะได้ช่วยช่วยตามช่วยตามต่อนะครับพี่ครับไฟฟ้าจะได้ลงปฏิบัติได้หลังจากนี้นะขอบพระคุณพี่สุพัฒน์นะพี่นะ
ครับ ครับโอเคครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไปคุยท่านจตุพร
จตุพรบุรุษพัฒน์
บุรุษพัฒน์นะครับท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับท่านจตุพรครับสวัสดีครับ
ปลัดกระทรวงทรัพย์ สวัสดีค่ะ ท่านปลัดคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมจตุพรครับ ครับ
ท่านต้องช่วยทีนะครับท่านครับที่เคยขอไปทางท่านหลายครั้งแล้วครับตั้งแต่ปีหกสอง
ครับ ก็ก็ก็มีหลายพื้นที่นะฮะที่พี่น้องประชาชนเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่ในเขตป่าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ขออนุญาตจะปักเสาผ้าสายเข้าไปในพื้นที่ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีเจ้าภาพอยู่สองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ครับ ครับ
ส่วนที่สองคือทางท้องถิ่นจะเป็นอบตหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่ว่าจะสองส่วนเนี่ยก่อนจะเข้าไปต้องขออนุญาต
ครับ
ใช้พื้นที่ป่าก่อนนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูว่าเป็นป่าประเภทไหนนะถ้าเป็นป่าแปดสี่อำนาจก็อยู่ที่ทิบดี
ครับครับ
ถ้าเป็นป่าสงวนสองพันร้อยเจ็ดหรือป่าสงวนเนี่ยก็ต้องมาขอคณะกรรมการซึ่งมีผมเป็นประธานนะแล้วก็ต้องดูพื้นที่เหมือนกันนะว่า
ครับ ครับ ครับ
พื้นที่ที่เข้าไปเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่มีความหนาแน่นของประชาชนไหมหรือเป็นพื้นที่ที่ มีหมู่บ้านอยู่มีบ้านอยู่ไม่กี่หลังอย่างเงี้ยมันมันมันก็ไม่เหมาะอันนี้เราก็จะดูตามข้อเท็จจริงนะแต่ส่วนใหญ่ที่ขอมาถ้าเป็นเทศบาลอบตหรือการไฟฟ้าเนี่ยก็จะขอเป็นหย่อมบ้านหรือเป็นหมู่บ้านที่อยู่ข้างในอันนี้เราก็ไม่มีปัญหานะสำหรับในส่วนที่
ครับ ครับ
พี่น้องประชาชนที่ที่จังหวัดตรังใช่ไหมที่ผมก็ดูแล้วน่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเร่งรัดการดำเนินการในการใช้พื้นที่
ครับใช่ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ทางการไฟฟ้าเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวต้องทำยังไง
อันอันนี้ อันนี้อบตอบตกับไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาเห็นตรงกันหมดแล้วครับท่านครับผ่านครบจบมาแล้วมีงบประมาณให้แล้วด้วยเหลือเหลือแต่อนุมัติอย่างเดียวครับท่านครับ
โอเค โอเคโอเคครับ ก็ก็เดี๋ยวต้องทำเรื่องเข้ามาที่ผมบอกไงว่าพื้นที่ป่าตรงเนี้ยผมยังไม่เห็นสภาพข้อเท็จจริงว่าไอ้พื้นที่ตรงนายงเนี่ยมันจะเป็นป่าประเภทไหนใช่ไหมฮะที่ผมบอกเบื้องต้น
ครับครับ
ป่าสองสี่แปดสี่ ป่าสองพันห้าร้อยเจ็ดป่าสงวนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแล้วแต่อำนาจแต่ละคนที่อยากจะอนุญาตหรือมาแต่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เป็นการ เรียกว่าการสร้าง โครงสร้างพื้นฐานให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอันนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีท่านเดชประยุทธ์ก็โอเคเต็มที่ไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมไปดูให้ผมไปเร่งรัดให้ขออนุญาตพื้นที่คืออำเภอนายงใช่ไหมจังหวัดตรังใช่ไหมฮะ
ครับ อำเภอนายงจังหวัดตรังมีทั้งหมดสิบสี่หมู่บ้านครับท่านครับ
มีหมู่บ้านไหม หมู่ไหน สิบสี่หมู่บ้านใช่ไหมที่ที่อยู่ในหย่อมนี้ใช่ไหมที่ที่
ทีหลัง
อยู่
จะขอไฟ
ค่ะ
สิบสี่หลังโทษทีสิบสี่หลังครับท่านครับบ้านบ้านห้วยว่าว
ใช่ไหมฮะ นี่อ่ะนี่นี่ผมบอกไงสิบสี่หลังตรงนี้ที่ผมบอกว่า
หมู่ที่
อันนี้ก็ต้องคุยกับทางอำเภอเขากันว่าเออมันเป็นหมู่ที่แยกออกไปมีหมู่บ้านไอ้มีบ้านเลขที่อะไรเรียบร้อยทุกอย่างถูกต้องใช่ไหม
ครับถูกต้องครับ
หรือเป็นหมู่บ้านสาขาอะไรเงี้ยจะต้องดูรายละเอียดต่างๆใช่ไหม
แล้วแล้วพื้นที่ตรงนี้ที่เขาอยู่ในทางทางกระทรวงทรัพย์ก็ทางอุทยานเข้าไป รังวัดให้เขาหมดแล้วครับท่านครับในพื้นที่ที่เขาอยู่ตาม
อ่านี่เหมือนกันนะนี่นี่นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแสดงว่าเป็นพื้นที่ในเขตอุทยานใช่ไหม เนี่ยอันนี้ก็อีกอีกประเด็นหนึ่งกันที่ผมที่เราพูดทั้งหมดเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
พื้นที่ป่าสงวนนะอันนี้คืออำนาจแต่อุทยานเนี่ยเป็นอีกประเภทหนึ่งนะอันนี้ผมขอไปดูนิดนึงบางที
ครับ ครับ
บางทีเราเป็นห่วงไงเวลาเราต่อสายเนี่ยคุณถนอมเนี่ย
ครับ
เห็นสายไฟที่เราต่อเข้าไปปุ๊บเข้าไปนะ ถ้าไปถึงจุด จุดปลายทางโอก็โอเคแต่ระหว่างทางเนี่ยมันมักจะมีคนมาต่อห้อยลงไปแต่เนี่ยเป็นการ
อืม
มันทำให้ก่อให้เกิดปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าเพิ่มยิ่งเป็นพื้นที่อุทยานเนี่ยผมต้องขออนุญาตไปดูนิดนึงขอตรวจสอบนิดนึงนะแต่จะทำให้ดีที่สุดนี่กำลังคุยเรื่องป่าสงวนนี่บอกไปอยู่ในอุทยานเนี่ยอันนี้ผมจะขออนุญาตไปตรวจสอบก่อนแต่ไม่เป็นไรนะยังไงก็แล้วแต่ก็เดี๋ยวผมก็จะประสานไปแล้ว
อืม ครับครับ ได้ครับท่านครับ
กับทางการไฟฟ้าภูมิภาคกับทางอบตแต่ทำให้ดีที่สุดอะในการแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้ขอขออนุญาตเรียนนี้นะขอไปดูข้อเท็จจริงก่อนเนี่ย
ครับ ได้ครับท่านครับ ได้ครับท่าน
ว่ามันป่าประเภทไหนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งส่งส่งหนังสือตัวอย่างไปให้ท่านอีกทีแล้วกันนะท่านนะ
ได้ครับได้ครับยินดีครับส่งมาเลยครับยินดีครับยินดีครับถ้าเป็นปัญหาประชาชนยินดีอย่างมากครับโอเคครับ
อ่าเพราะจะมีหนังสือของการไฟฟ้าอยู่นะครับ ขอบพระคุณท่านอย่างสูงครับ
ครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ท่านปลัดคะ
อืม พี่สุพัฒน์ครับ พี่สุพัฒน์ยังอยู่ไหม
พี่สุพัฒน์คะ
ครับครับครับ
ยังอยู่นะยังอยู่นะ
ครับอยู่ครับครับอยู่ครับ
โอเค อุทยานใช่ไหมหรือป่าไม้พี่เอาชัดๆ
เป็นอุทยานนะครับอุทยาน
พื้นที่เขตอุทยาน
อุทยานโอเคเมื่อกี้คุยกับท่านปลัดแล้วทีนี้ท่านสูงสุดแล้วล่ะถ้าอุทยานขึ้นกับท่านแน่นอน
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับผมผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะ ไอ้ที่พูดเนี่ยเราไม่ได้มานั่งกดดันว่าต้องอนุมัติหรือ หรือยังไงนะ ตั้งขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงที่ท่านปลัดพูดถูก
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดในพื้นที่เนี่ยก็อบตทางไฟฟ้าเขาเห็นแล้วเขาตรวจสอบลงพื้นที่ไปแล้ว
ครับ
อืม
ทีนี้พอขึ้นไปข้างบนหน่วยเหนือจะว่ายังไงที่เกี่ยวข้องเจ้าของป่าจะว่าไงถ้าเจ้าของป่าลงมาดูซ้ำอนุมัติก็อนุมัติถ้าไม่อนุมัติก็ตอบชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
อืมชาวบ้านจะได้ทำตัดสินใจ
เพราะเพราะรอมาหลายปีเนาะ
ว่าจะอยู่ที่นี่หรือจะไปหาข้างนอกอยู่ให้มันได้ใช้ไฟได้หรือจะใช้ไฟเกษตรเชื่อมชั่วคราวอยู่อย่างนี้ไปตลอดแต่นี่มันกลายเป็นยื่นและเป็นความหวังไง
อืม ค่ะ
รอมาสามปีสี่ปีแล้วนะครับ
สะสามปีแล้วเนาะ
ขอบคุณ ถ้าหนังสือของการไฟฟ้าจากพี่สุพัฒน์ได้ใช่ไหมครับเราจะเอาส่งให้ท่านปลัดได้ใช่ไหมพี่ได้ไหม
ได้ได้ครับได้ได้
ได้งั้นเดี๋ยวผมให้ทีมงานผม add ไลน์กับพี่สุพัฒน์แล้วก็เดี๋ยวส่งให้ท่านปลัด นะครับจตุพรนะท่านนะ
ครับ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 
ขอบพระคุณท่านอย่างสูงขอบพระคุณมากคุณพนิพา
คุณพนิพายังอยู่ไหมคะอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะ
นะคะ
เราก็ ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นฝนก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็ยังเดือดร้อนแทนคุณแหละนะก็เข้าใจผมก็
ค่ะ
ค่ะ
เอียงหูฟังว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะทักผมมาบอกคุณหนอมได้ไฟแล้วนี่คุณทักมาอีกทียังไม่ได้เลยโอ้โ
ยังไม่ได้เลยค่ะทักไปหลายรอบ
โอ๊ย
ห
พยายามทัก
นานมากแล้วเนาะ
พยายามโทรไปในรายการแล้วก็ทักไปทางเฟซบุ๊กส่วนตัวและในไลฟ์สดเลยก็ทักอยู่ตลอดค่ะ
นะผมก็อายแล้วแหละทำไม่สำเร็จอืม
ไลฟ์สดด้วย
ครับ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 เอานะ ถ้ายังไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ไฟก็คิดเสียว่ายังไม่ต้องเสียค่าไฟก็คิดอย่างนี้ก่อนนะพี่นะ
เดี๋ยวค่ะตอนนี้ก็ยังเสียอยู่
<laughs> โอเค เออเอานะสวัสดีครับพี่สุพัฒน์ขอบพระคุณนะพี่นะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ